สวัสดีครับวันนี้เสี่ยธงพากินพาเที่ยวนะเราก็มาถึงที่ เขตรอยต่อแล้วนะ แล้วก็ให้ลงไปข้างล่างนะ เราไปดูก่อนครับนะ เขตรอยต่อนะครับ นี่นะครับนะ นี่ครับเรามาถึงที่นี่นะ นี่ครับ ถึงแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับนะ ถึงแม่ฮ่องสอนแล้วนะมีคนก็เขามาพักกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันนะครับนะว่ากินก๋วยเตี๋ยวนะ ได้กินก๋วยเตี๋ยวกันไหมนะครับนะ นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยว นี่มาถ่าย รูปข้างล่างกันอยู่ นี่มาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปข้างล่างกันเนาะ ลงไปได้ แล้วก็มาเที่ยวกันเนาะ เขาลดลงมาทางไหน ก็มาเที่ยวบนนี่คือสะพานนะ สะพานนะ เสี่ยธงก็พามา ดูแม่น้ำกันนะดูสะพานกัน มาเที่ยวนะครับ นะครับ มีเป็นนะครับนะเดี๋ยว อาจจะมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กนะ เสี่ยธงพามาเที่ยวนะอันนี้ก็ แม่น้ำนะครับเล่นน้ำได้เลยนะ ย้อนแสงย้อนแสง นะครับ ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะแต่ก๋วยเตี๋ยวน่าจะ โอ้น้ำน่าเล่นมากเลยนะครับ น้ำน่าเล่นมากเลยนะครับเรายังไม่มีที่พัก เขาก็บอกน่าจะพักกัน ที่เขาลดลงนะนี่ก็เขาลุยน้ำมาเนาะ ลุยน้ำมาพักได้เลยนะ นี่ครับ แบบเรนเจอร์มากเลยเนาะ นะครับเขาก็กางเต็นท์กัน แบบนี้นะ นี่ก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะว่า เป็นแบบไหนนะ สวยงามมากนะนี่ครับ โอ้โหเลยนะครับนะว้าวเลยนะครับนะ ว้าวเลยนะ คือเราไม่เคยมานะรถเราจอดยงบน เราไม่เคยมาเนาะวันนี้เราก็เลย จะต้อง นี่มาสักหน่อยนะ ตั้งได้ไหมนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ ตั้ง นะครับ ย้อนแสง ตรงนี้ ตรง เห็นเลยนะครับ ทางนี้ก็ได้นะ ธรรมชาตินะ นี่ก็น่าเล่นน้ำมากนะ เขาก็เล่นน้ำ เด็กๆก็เล่นน้ำกัน รถก็มา นี่ก็มา ก็มา ก็ จะพามาที่รถ นี่ครับ น้ำน่าเล่นมากครับ จริงเขามาพักที่นี่ก็ได้นะ พักแบบนี้ก็ได้นะ เขาก็ไม่ว่านะ เขาพัก ให้พักได้นะ เพราะว่าเห็นพี่ๆเขามากางเต็นท์พักกันอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวเราไปต่อนะ เราจะไปพักที่ไหนกันนะ ธรรมชาติสวยงาม ได้ยินเสียงน้ำไหม เสียงน้ำ นี่ก็เป็นรอยต่อจะเข้าแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ นี่เข้าแม่ฮ่องสอน รถมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะมากางเต็นท์กัน ไปนี่ เล่นน้ำแถวนี้นะ โอเคนะครับ วันนี้ก็เสี่ยธงพากินพาเที่ยวเนาะก็ มาถึงที่ ตรงนี้แล้วนะก็ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้เสี่ยธงก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับนะที่มาถึงที่ รอยต่อระหว่างแม่ฮ่องสอนนะครับนะกับสะพานนี้ นะ